เนาะบรรยากาศตอนนี้เนาะคึกคืนไปเด
เอาผ่านไปแล้ว
<laughs> นะ แต่แซ่บเลยเนาะเนี่ยเนาะมีปิ้งปลาปิ้งชิ้นหมูปิ้งไก่สบายดีทุกท่านทุกคนตอนนี้ Pailinsai ก็อยู่ใจกลางเมืองหลวงพระบางนะอยู่แถวตลาดกลางคืนซึ่งว่าอยู่จุดนี้จะเป็นจุดสี่แยกนะตลาดกลางคืนอยู่ใจกลางเมืองหลวงพระบางนะก็จะมีหลายๆคนนะตอนแรงจังซี่นะมันก็จะออกเหือนเนาะมาล่อมาเล่นอยู่ใจกลางนี่ก็รวมทั้งนักท่องเที่ยวเนาะที่ว่าเพิ่นมาแต่เอ่อประเทศไทยได้นะก็จะมีมาแต่ประเทศอื่นได้เนาะเนี่ยก็จะมีต่างประเทศเนาะเพิ่นน่าจะมาแต่ยุโรปนะก็ช่วงระยะนี้การท่องเที่ยวอยู่ที่นครหลวงพระบางนี่ก็จะคึกคืนเป็นพิเศษเนาะก็จะมีคนมาเที่ยวหลายเลยเนาะจะเป็นเอ่อรถไฟนะก็จะเต็มทุกมื้อเลยเนาะช่วงระยะนี้ก็จะสะดวกสบายเนาะการเคลื่อนไหวไปมาเนาะที่รถไฟจากนครหลวงเวียงจันทน์มาสู่ที่เมืองหลวงพระบางนี่เนาะจะมีรถนะไล่เลยรถเพิ่นจะมาฮับแขกฮับคนอยู่นี่แล้วก็จะมีคนมาเที่ยวอยู่ที่สวนลาดแหลกนี่เนาะสว่าสวนลาดแหลกนี่ก็จะตั้งอยู่จุดใจกลางตัวเมืองเลยนะเดี๋ยวจะพาย่างเข้าไปชมบรรยากาศภายในนะสวนลาดแหลกนี่เนาะว่าจะคึกคืนสำได้เนาะ
ภาพ
จะมีคนไล่เลยเนาะและอีกอย่างหนึ่งในมื้อนี้เนาะเพิ่นจะมีการจัดงาน
แห
เนาะเพิ่นจะพากันมาเสีย
ผู้ใดอยากได้แน่น้องเอาซีเด้อ
อ่าการเตะบอลเนาะซิงแซมเนาะระหว่างทีมชาติ
แล้ว
Lao กับทีมชาติมาเลเซียเนาะ
ได้เบอร์หลักห้าบูเป็นห้า
ฉะนั้นจะคึกคืนเป็นพิเศษนะนี่เนาะ
ห้าหลักไหน โตเอ็นนะ
ก็จะมีค่ายอาหารการกินได้อยู่นี่นะจะมีคนละลายเลยเนาะ
นี่มาแล้ว
มานั่งกิน
อาจากทานจบไปจากทานจำนวนมีจำกัดเนาะ
กินข้าวแหลกอยู่นี่เนาะ ก็จะเป็นอีกไฮไลท์นึงแล้วเป็น
อ่าห้าทานเด้อห้าทาน เด้อ
center point นึงอยู่ที่
มาไวได้
เมืองหลวงพระบางนี่
โซ อาคมนะ
นี่นะ
เนาะคิวต่อไปขอบใจเด้อยังยิ่งคิวต่อไป
เราจะเริ่มภาพไปเลยเนาะก่อนอื่นถ้าคนไอซื้อยัง
เจ้า ซื้อจ้ะ
นี่นะก็จะมี
พวกเรามีอยู่มา
หลายคนเลยเนาะ
ชิงชนะเลิศ
เราสามารถมาสร้างอาหารก็กินเนาะมากินอยู่นี่
อืม
ใส่
โอ
ชิงช้นะเลิศคือจะเป็นประเทศ
ย
Lao กับมาเลเซียเนาะ
ซึ่งว่าอยู่นี่เขาจะจัดจัดงานนะจะมี
ไหน ถึงบอกได้ว่า โอ้
เพราะว่าเป็นประเทศ Lao และประเทศมาเลเซีย
นะโต๊ะมาจองเบียร์อยู่นี่นะ
เจ้า
เป็นคำตอบ
ไปเดไปเด
ชื่อ
ในตอนนี้จะเป็นหมู่นะมันมาอยู่นี่นะ
เอาไปเลยเนาะโอ้ยกับทำง่ายๆ
นี่นะมันก็จะมีจก
เจ้า
รางวัลเนาะนี่นะเพื่อ
แล้วเนาะ
เตรียมพร้อมจะมา
เอามีปรึกษาร่างไหมมีปรึกษา
เบิ่งเนาะการถ่ายทอดสดเนาะซิงแซมอยู่นี่
เออบัวให้ทำยาก
อ่ะบ่ทำยากเนาะแต่ว่านักข่าวมาเป็นยังจึงเลือกใช้เบอร์ของเราคนละคน
นะเนี่ยเนาะ คนหลายๆเลยเนาะซึ่งมาอยู่จุดนี้เนาะมันีจะเป็นอ่าจัดโต๊ะจองเนาะสำหรับผู้มาเสียบัตร้
เออ สัญญาณด เจ้า โอ
นะ
เราต้องถึงใจแบบนี้หับไปเลยแล้วกันเนาะ
เอาเสิร์ฟอย่างนี้นะ
นี่เนาะเพิ่นก็จะขายอาหารการกินไล่
อ่าได้แล้วเพิ่นว่าสัญญาณดีแจ่มแจ้งอยู่ใส่กระโถเท่งกันได้
นี่เนาะคนจะไล่ๆเลยเนาะจะเป็นคนที่เพิ่นมาเที่ยวเนาะ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาแต่ประเทศไทยนะนี่เนาะ
เจ้าอ่า
ซึ่งว่าอยู่นี่มันจะขายเบียร์ Luang Prabang นี่เนาะซึ่งว่าเบียร์ Luang Prabang นี่ก็จะเป็นเบียร์เอกลักษณ์ของเมืองนี่เนาะ
เอา เอามาปรึกษาพิธีกรได้แบ่งกัน <laughs> แบ่งข้องรางวัลกันเอา
บรรยากาศตอนนี้ถ้าว่าคึกคืนเลยเนาะคนไล่ไล่นะ
อ๋อขอบใจมัน แม่โอ้ย
ก็รู้สึกว่าการท่องเที่ยว
อ้าวตัวช่วย บ่เป็นหยังเนาะเอาขอบใจหลายๆเด้อ
ก็ เริ่มกลับมาคึกคืน
เจ้า
หลังจากที่ว่าปิดไปเกือบสามปีนะได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้านะตอนนี้ก็เรียกว่าเต็มที่แล้วนะแต่ว่าในช่วงระยะนี้จะมี
อ่า ถามว่า เบอร์เจ้าของจื่ออยู่บ่ จื่อ เบอร์ยังเนาะ อี จื่อเออ
แขกเพิ่นมาแต่ประเทศไทยนะที่ว่าไปนะ
มันเจ็บเบอร์นี้ เจ้า คนหญิงโสดโอ้เจ้าแจ้งดีเนาะ
อยู่นี่มันก็จะมีค่ายอาหารการกินหลายๆอย่างนะอยู่นี่นะจะมีปิ้งมีย่าง
มา
ก็จะมีผู้คนมา
โอ้ยังอยู่
ซอกซื้ออาหารการกินอยู่นี่นะ
เสียแล้วแน่นอนละเสีย
หลายๆเลยนะ
ทีมชาติ
ซึ่งอยู่นี่ก็จะขายเป็นบาร์บีคิวนะนี่นะ
เพราะว่า
บาร์บีคิวมีอาหารอย่างอื่นๆอีกนะ
แจกกับทีมชาติ Lao เต็มๆเลย
อยู่นี่นะมีปิ้งมีนะปิ้งไก่ปิ้งปลา
เจ้าขอบใจเนาะผู้โชคดีห้าทานขอบใจหลายๆเด้อ
นี่เนาะบรรยากาศตอนนี้เนาะคึกคืนเลย
เอาผ่านไปแล้ว อ่าอีกติบอมาแล้วเมื่อกี้เพิ่นหล่อท่าอยู่นี่นี่นะเพิ่นหล่อท่าแรงๆถอยลงไปเอาไปใส่แล้วเนาะผู้ได้ทีสายเบอร์หลักห้าอ่ามาครับเอาของรางวัลอีก็ตืมเลยเนาะ
เราซึ่งว่าตอนนี้ก ประมาณเจ็ด
ยังอีกตืมสี่ทานเท่านั้น
เจ็ดโมงครึ่งประมาณนี้เนาะ
ขอเสิร์ฟเลยเด้อ
จะมีคนมาอยู่จุดนี้ไล่เนาะบางท่านมันก็จะมาท่าเสียบัตร
เจ้า แม่นแล้วเบอร์ Lao โทรคม
อยู่นี่เนาะมาจับจองโต๊ะอยู่นี่
โทรคมของ Lao
อุ้ย
ยาคนบอกเออเจ้าเจ้ามาแล้วเอ้ยคนงามก็บอกเออมาอีกเต็มหนึ่งทานเนาะขอเชิญเลยเด้อเพียงที่สี่ทานสุดท้ายจะได้ครับอ่าของรางวัลจาก Lao โทรคมของพวกเรามาแล้วบอกมาแล้วบอกมาแล้ว
นี่เนาะจะ
กองเสียบอนี่นะกองเสียบอนี่
ไล่ๆเลยเนาะนี่เนาะ
โอ้กองเสีย
จะมีค่ายเป็นอาหารการกินอยู่นี่มีไล่เนาะอันนี้จะเป็นซูชิ
อ่าแนะนำซื้อเสียงกับเลยเด้อ
ซูชิ เนาะหลังจากที่ว่าเขาซื้ออาหารกันกินเราสามารถมานั่งเนาะมันจะมีโต๊ะให้อยู่นี่เนาะจะเต็มเลยเนาะโต๊ะเนาะเต็มไปหมดหลายเลยเนาะจะมีคนมานั่งกินอยู่นี่ไล่เนาะ
อ่าเจ้า อ่ะ
นะก็จะขายหลายๆอย่างนั่นเองนะ มีอาหารการกิน
โอ้เกินจริงอยู่เจ้าขอบใจหลายๆเด้อเพิ่นมาคิดว่าอีกอย่างบ่แน่ใจ
นะก็จะมีคนเข้ามาในส่วนลาดแหลงนี่ไล่เป็นพิเศษนะคึกคืนเลยนะ
โมนิก้า
เดี๋ยวจะพาย่างเนาะเข้าไปบอนที่ว่าเพิ่นค่ายเป็นประเภทอ่าเสื้อผ้าเนาะเพิ่นจะค่ายอยู่ใจกลางถนนศรีสว่างวงศ์นะแถวนี้ก็จะเป็นบอนจอดรถจักรเนาะนี่เนาะเต็มหมดเลยในมือนี้เนาะที่ว่าก็จะเป็นมือวันศุกร์เนาะเป็นมือท้ายอาทิตย์นะก็จะมีผู้คนอยู่อ่าในเมือง Luang Prabang นี่เนาะก็จะมาเล่นอยู่ใจกลางเมืองนี่ก็ผสมผสานกับแขกที่มาเที่ยว
อ่าฉะนั้นคนรุ่น
นะก็ถือว่า
อยากให้
คึกคืนมื้อนี้แล้วก็รู้สึกว่าแออัดพอสมควรมื้อนี้นะ
วันได้เลยที่ประทับใจในการเสนอให้กับแขก
นี่นะไล่ๆเลยนะ
เจ้าบรสวัสดิ์ทับปิงเออเอออันนี้
ซึ่งว่าตอนนี้บ้านพักโรงแรม
กองเชียร์เราต้อง ต้อง อ่า
รู้สึกว่าบ่พอเนาะอยู่จุดใจกลางตัวเมืองนี่
แล้วกองเชียร์ได้ได้เบิ่งบ่
นะที่ว่าได้ยินเสียงก็จะเป็นกองเสียเนาะเพิ่นจะมาเสียบัตรนำมาเบิ่งถ่ายทอดสดอยู่ใจกลางเมือง Luang Prabang นี่เนาะอยู่ที่สวนลาดแหลงที่ว่าไปก่อนหน้านี่นะก็จะคึกคืนนะ
ขอบใจได้เด้อขอบใจรู้สึกดีใจขอบใจอ่ะข้อนี้นะขอบใจนะกองเชียร์เฝ้าไปไปเชียร์ไปถ่ายรูป
นี่นะอยู่นี่มันก็จะมีค่ายเป็นพวกไข่แผ่นเจียวบองนะนี่นะเป็นข้าวนมของฟ้าของตอนจาก Luang Prabang นะแล้วก็จะมีค่ายเป็นประเภทกระเป๋านะตอนนี้นะเป็น handmade นะกระเป๋าแล้วก็จะมีเสื้อผ้าเนาะที่ว่าเพิ่นประดิษฐ์ขึ้นเองโดยภูมิปัญญานะประชาชนอยู่ที่เมือง Luang Prabang นี่ก็จะมีหลายอย่างเนาะจะมีเสื้อมีสิ้น
อย่าบอกใจ
มีผ้าเบียงเนาะลายลายผ้าพันคอ หลายๆอันหลายๆอย่างเนาะงามๆเลยเนาะก็สามารถมาเลาะซื้อเลือกซื้อได้เนาะก็จะมีหลายคนเนาะที่ว่ามาเที่ยวที่เมืองหลวงพระบางนี่มันก็จะซื้อไปใส่เนาะนี่เนาะนะใส่ให้เป็นเอกลักษณ์นะอยู่ในเมืองหลวงพระบางนี่นะอันนี้เนาะจะเป็นประเภทเสื้อผ้านี่จะมีของผู้หญิงผู้ชายนะลายรูปแบบนะงามๆเลยนะจะมีเสื้อยืดแดงนะนี่นะลายยางเลยอันนี้นะก็จะเป็นเอกลักษณ์เนาะเสื้อนี่นะฮอตแล้ว Luang Prabang นะเนี่ยนะสบายดี Luang Prabang นะคนค่ายพื้นหนึ่งก็ได้เนี่ย
ตัวนี้อ่ะตัวนี้ค่ายอันสี่สิบห้า
เท่าไหร่สี่สิบห้าพันอ่านี่เนาะพื้นหนึ่งสี่สิบห้าพันนะมันจะมีลายลายไส้นะ เอ็ม แอล ยังเนาะ เอ็กซ์ แอล สามารถมาเลือกซื้อได้นะเนี่ยนะจะมีหลายคนเนาะคนก็มาเลาะนะเลาะซื้อเครื่องนะเป็นเครื่องนุ่งหรือว่าเครื่องฟ้าเครื่องต้อนเนาะที่ว่าเป็นเอกลักษณ์นะซึ่งว่าตอนนี้ก็จะมีพ่อค้าสาวค่ายเพิ่นมาค่ายเครื่องเนาะอยู่จุดใจกลางตัวเมืองนี่ถือว่าหนาแน่นเลยนะก็ค่ายคือกับในเมื่อก่อนเนาะเพิ่นก็จะมาค่ายเต็มนี่เนาะจะเต็มเส้นทางนี่เลยเนาะในเมื่อก่อนเพิ่นจะมาค่ายน้อยๆนะซึ่งว่าตอนนี้ก็มีแขกมีคนเข้ามาไล่เนาะเพิ่นก็จะพากันกลับมาคืนเนาะมาค่ายจะเป็นเครื่องเสื้อผ้าหลายๆอย่างเลยนี่นะก็จะมีสุดสนเผานะจะเป็นสนเผามงนะของผู้หญิงนะกระโปรงงามๆนะจะปรากฏเห็นตอนที่ว่าเพิ่นเอ่อเฮ็ดบุญกินเจียงเนาะของทุกๆปีนะพวกนี้จะเป็นเครื่องเงินเนาะนี่นะเป็นสายสายแขนสายคอมีหลายๆอันนะของผู้หญิงนะเครื่องประดับของผู้หญิงก็จะมีซิ้นอันนี้จะเป็นซิ้นไม้เนาะงามๆเลยเราจะมีโคมไฟเนาะเดี๋ยวนี้เนาะโคมไฟสามารถซื้อไปประดับประดาอยู่เฮือนเนาะงามนะ
เอาพันกีบก็พอละตีประเภท
อืม หลายเลย ซึ่งอยู่นี่จะเป็นโอเนาะเนี่ยเนาะเป็นโอไม้นะโอไม้งามๆเนาะ ตัวนี้เพิ่นก็จะประดับประดางามๆมาซื้อไปใส่เนาะเพิ่นนิยมเอาไปใส่ใส่บาตรเนาะตัวนี้ เป็นขั้นไม้นี่เนาะจะไล่เลยเนาะคึกคืนเลยช่วงนี้ นะซึ่งว่าตอนเช้ามันก็จะพากันไปเลาะใส่บาตรเนาะตอนเช้าๆหลังจากนั้นเพิ่นก็มักไปขึ้นปูซี่นะแล้วก็ไปเลาะอยู่ที่วัดวาหามเนาะเฉพาะตอนเช้าตอนบ่ายก็จะไปที่ตาดเนาะซึ่งว่าอยู่ Luang Prabang นี่ก็จะมีหลายหลายหลายตาดนะส่วนหลายเพิ่นจะนิยมไปที่ตาดกวางสีแล้วก็ตาดแซนะนอกจากนั้นก็จะมีตาดห้อยขัวนะสมมติเราย่างมานี่เพิ่นก็จะมีค่ายเป็นข้าวเปียกเนาะอย่างนี้เนาะข้าวเปียกเป็นเฟอเนาะสามารถมานั่งกินอยู่นี่ก็ได้แล้วก็ช่วงตอนแลงนะเพิ่นก็จะพากันมาเลาะเนี่ยนะมาเลาะตลาดมืดเนี่ยตลาดกลางคืนนะมาเลาะซื้อเครื่องมาเลาะกินข้าวอยู่เอ่อแถวสวนลาดแหลงนะเป็นขั้นงามๆเลยเนาะขั้นไม้โอ้ไม้งามๆเลยเนี่ยจากนั้นเพิ่นก็จะมีเอ่อแต้มรูปแล้วนี่เนาะงามๆเลยเพิ่นจะแต้มวาดเองเนาะตัวนี้เนาะลงสีเนาะงามๆเลยเนาะอ่าส่วนหลายเพิ่นจะเอาเจียซ่าเนาะเจียปอซ่าแต้มเนาะงามนะจะมีใส่คอใส่แขนเนาะหลายอย่างนะสามารถมาเลาะซื้อได้เนาะจะมีอ่าผลิตภัณฑ์นะเพราะว่าจะเป็นเสื้อผ้าเป็นอ่าเครื่องอื่นๆเนาะมีหลายอย่างนะที่ว่าเพิ่นประดิษฐ์ขึ้นเองนะอยู่ที่เมือง Luang Prabang นี่เนาะ จะมีหลายๆห้านเลยก็จะตั้งยาวไปฮอดแถวแถวแจพระสว่างเก่านะนี่นะก็จะไปฮอดแถวยานพุ่นนะเต็มไปหมดเลยนะจะมีเครื่องข้องเสื้อผ้า
หนึ่งแสนสองหมื่นจากตัวนี้แล้วก็ อยู่เอาหนึ่งแสน
ตัวนี้จะเป็นกระดิ่งนะเนี่ย
ตัวนี้ให้จะเป็นอา
กระดิ่งเอาซื้อไปห้อยอยู่เหือนก็ได้นะก็จะมีกระเป๋านี่นะเป็นแฮนด์เมดนะกระเป๋างามๆเลยมีหลายๆคนที่ว่าเป็นมาเที่ยวต้องการมาเลือกซื้อเครื่อง
เอาห้า
นี่นะหลายๆเลยนะ
เขาได้ตัวนี้ เพราะว่าผ้าร้านหนูทุกลายหนูจำได้เหมือนใครซื้อลายไหน
นี่นะก็จะมาซื้อ
ไม่ซ้ำจากกี่ลายเลยค่ะ
ซื้อซิ้นนั่นนี่นะซิ้นไหมนะหลายๆคนเพิ่นก็มักนะนุ่งซิ้นนะซึ่งว่าซิ้นนี่ก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเนาะของเอ่อแม่หญิง Lao นะเพิ่นก็ยังปฏิบัติก็ใส่ซิ้นนะไปวัดไปวาหรือว่าไปงานบุญต่างๆนะคนไทยที่ว่าเพิ่นมาเที่ยวนี่เพิ่นก็มักจะซื้อซิ้นแบบ Lao นะไปนุ่งส่วนมากก็จะเป็นผู้หญิงนะเพิ่นจะมักซื้อนะซิ้นไหมจะมีซิ้นไหมซิ้นฝ้ายเป็นนุ่งก็งามเช่นเดียวกันนะ
ไปไปเลือกไปเลือกมาสิได้ฮอตที่ผืนนี้
อืมผืนนี้ด้วย อยากได้ผืนที่มีหัวน่ะ
นี่นะมันจะซื้อซิ้นเนาะพากันเลือกซื้อ
มีลายด้วย
ไม่ค่อยชอบ
จะมีหลายๆคนเนาะเพิ่นก็มานั่งกิน นี่นะซินดา อยู่ที่ ตลาดกลางคืนนี่เนาะ นี่นะก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะนี่นะ แล้วก็อยู่นี่ก็เพิ่น จะมีปานมากไม้เนาะนี่นะ มากมากไม้เย็นๆเลยเนาะจะมีหลายๆเนาะ จะมีหลายๆคนเพิ่นก็มาค้า ซื้อเนี่ยเนาะก็จะต้องได้เรียนคิวนะว่าหลายคน นะก็ได้มายืนท่าอย่างนี้นั่งท่าอย่างนี้นะ แล้วก็ อยู่นี่มันจะขายขนมนะนี่นะ ขนมมีหลายๆอย่างเลยนะเป็นตาแซ่บเลยนะขนมเนี่ย เป็นขนมเค้กเนาะ ภายในห้องนี่เนาะจะเป็นจุดที่ว่าเป็นค่ายเป็นประเภทอาหารการกิน นะเป็นประเภทอาหารสุกประจำเมือง Luang Prabang นี่เนาะ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งว่ามันจะมีหยังมาค่ายได้อยู่นี่เนาะอันนี้จะเป็นมักไม้นะเนี่ย ไปเด <laughs> นะมักไม้สดนะนี่เนาะก็จะมีมักไม้ปั่นเลย นะเพราะว่า เข้าไปทางในนี่จะมีอาหารหลายๆแนวเนาะ ตรงนี้เป็นขนมครบเนาะนี่เนาะ ขนมครบเนาะเป็นขนมที่ประจำเมือง Luang Prabang นี่เนาะแซ่บๆเลยนะเนี่ย จะ นี่เนาะใส่เนาะจะเป็นหมงหม่นเนาะนี่เนาะ ก็จะเป็นครบกันเนาะซ่องอันครบกันเนาะ นี่นะ นี่นะเป็นแต่แซ่บเลยเนาะนี่เนาะ อันหนึงมันค่าอยู่ห้าพันกีบเนาะ แม่นบ่อันหนึงห้าพันเนาะ
หกพัน
หกพันเนาะตอนนี้อันหนึงหกพันเนาะเออ
นี่ขึ้นราคาพันกีบ
เอาขึ้นราคาแล้ว <laughs> เนาะอันหนึงนี่มันค่าอยู่นี่เนาะมีจักมีจักครบ
มีห้าคู่
ห้าคู่เนาะหกพันกีบเนาะอ๋อแซ่บๆเลย
ขนมครกบอ
นะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ หมูแหนมนะนี่นะหมูแหนมมีคั่วมี หลายๆอย่างเลยนะ จะมีขนมเนาะขนม ขนมบ้าบิ่นนะนี่นะขนมบ้าบิ่น เนาะซึ่งว่าก็จะมีหลายๆคนเนาะมันก็มาเลาะซอกซื้อ อาหารการกินตอนแลงเนี่ยนะ อันนี้ก็จะผันเมี่ยงนั่นนี่นะสบายดี ผันเมี่ยงนะ หลายๆเลยเนาะอยู่ในภายในห้องนี่ ก็จะแออัดแดหน่อยนึงเนาะ หลายๆคนเพิ่นก็มาเที่ยวเนาะซอกซื้อ ซอกซื้อซอกเสมอาหาร แบบพื้นเมือง Luang Prabang เนาะนี่เนาะ
โอ้ เป็นขนมที่ขายอยู่ตามร้านแบบพวกไข่
นะอยู่นี่เนาะ
แม่น ขายเครื่องแห้ง
ขายแบบ ไข่หงส์ไข่อะไรแหมแต่
ผันเมี่ยงเนาะนี่นะ
แต่ของเราจะเป็นยาวๆใช่ไหมของเขาจะเป็นเล็ก
เป็นแบบนี้
นะตัวนี้จะเป็นอาหารซุปนะนี่นะจะมีหลายๆเลย สามารถมาซื้อได้เนาะจะเป็นแกงหม้อเป็น อย่างอื่นๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไส้อั่วนั่นนี่เนาะ จะมีอั่วหมูอั่วหมูแล้วก็อั่วข่วยนั่นเองเนาะก็จะมีตำส้มแดงเนาะ มีตำส้มอย่างเงี้ยนะหลายๆ นะ นี่นะมีบางคนก็มานั่งกินอยู่นี่นะซื้อแล้วมานั่งกินอยู่นี่ นะมีไล่ไล่ย่างเลยนะเนี่ย ไส้กรอกเป็นมกอย่างเงี้ยนะ ซึ่งอยู่นี่ก็จะมีปิ้งป่า นี่นะหลายคน แล้วก็มาท่าซื้อนะจะมีปิ้งป่าปิ้งปิ้งป่าปิ้งไก่ ก็จะมีโต๊ะให้นั่งเลยเนาะอยู่นี่นะ ซื้อแล้วมานั่งกินอยู่นี่ก็จะได้ใบ เอ่อได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะนี่นะ อยู่นี่ก็จะมีปิ้งนะนี่นะ ปิ้งจีนนะอยู่นี่นะ นี่ละลายเลย อันนี้จะเป็นประเภทมกเนาะนี่มีมกมีจืนปลามีอย่างเนาะ
ๆ อันนี้พอดีสร้างมันกี้
ละลาย
ห้อยนี่เขาใส่ถ้วยให้ได้ได้ จำเจ้าส้ม
นะ
โน่ออกปีเลยหอยอะไรนะ ห้อยพวงห้อยหนา
อาหารการกินเนาะอาหารสุก อยู่นี่นะมีหลายเลยนะมีนอมี คั่วมีแกงมีเนาะ หลายๆอย่างเนาะนับเบื้องนี้น่าจะประมาณสาว สาวสามสิบอย่างแล้วนะ หลายๆจะไปประเภทมากไม้นะนี่นะ มากไม้มากนัดมากม่วงมากแตงเนี่ย นะ ก็จะมีปิ้งอันนี้นะ บาร์บีคิวนะเนี่ย บาร์บีคิวอันนี้ไข่ลูกนะเนี่ย อ่า หลายคนก็มาหาซื้อเป็นปิ้ง นะจะมีปิ้งปลาปิ้งชิ้นหมูปิ้งไก่แล้วก็มีไส้กรอกแดงเนาะ แล้วก็จะมีตำนะตำ Luang Prabang นะ ก็ถือว่าเป็น อีกเอ่อ ตำหนึ่งเนาะที่ว่ามีความนิยมกันนะก็แซ่บอีกนะ จะเป็นเอกลักษณ์นะตำมักฮงตำ Luang Prabang นะ นี่ก็คันซื้อก็จะมีโต๊ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้จะเต็มไปหมดเนาะโต๊ะ โต๊ะนางก็จะบ่มีเท่านี้นะจะมีหลายๆคนเลย นี่นะ มันก็มานั่ง กินข้าวอยู่นี่นะไปเลาะ ซื้อเครื่องซื้อของนะเมื่อยมาก็มานั่งกิน อาหารแบบเอ่อบ้านๆเนาะ นี่นะก็จะละลายเลยคึกคืนเลยนะ เนี่ยเนาะซึ่งว่าภายในห้องนี้จะเป็นห้องที่ว่าเป็นค่าย เนาะอาหารการกิน เนาะอาหารสุกเนาะแบบ เอ่อพื้นเมือง Luang Prabang เนาะ นะนี่ก็จะเป็นบรรยากาศอยู่ที่ตลาดกลางคืนเนาะใจกลางเมือง Luang Prabang เนาะซึ่งว่ามื้อนี้ก็จะเป็นมื้อพิเศษแน่ เพิ่นจะมีการถ่ายทอดสดเนาะจอใหญ่ เนาะ การซิงแซมบานเตะเนาะระหว่าง อ่าชาติ Lao แล้วก็ชาติมาเลเซีย เนาะซึ่งว่าจะเป็นข้างประวัติศาสตร์ของ อ่าทีมชาติ Lao อยู่สิบเก้าเนาะที่สามารถไปซิงแซม นะในซีซั่นนี้ นะก็ถือว่าคึกคืนเนาะก็มีหลายคนก็มาเสีย นะก็บริษัทก็จะขอลาคลิปนี้นะไว้เพียงแต่เท่านี้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี